สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับพี่กับโต๊สครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านมอมทัชครับสาขาเดอะมอลล์บางกะปินะครับผมก็จะกินไทเฟล็กนะครับผมเอ่อเบอร์เกอร์นะครับไก่สองชิ้นนะครับไก่สองชั้นนั่นแหละนะครับนี่ครับโอ้โหนี่สองชั้นเลยนะร้อนๆเลยนะครับกดระวังอาหารร้อนเมื่อกี้เห็นปะเห็นคำอยู่ใช่ไหมนั่นน่ะร้อนจริงเนี่ยยังร้อนอยู่เลยครับเนี่ยนี่ขนาดเว้นไว้สักพักหนึ่งแล้วนะยังร้อนเลยนะครับใช่ร้อนจริงครับอันนี้คงต้องใช้อุปกรณ์ช่วยครับด้วยการใช้ถุงถือมาแล้วก็กินกันแบบนี้ครับนี่อย่างนี้ขอกินก่อนดีกว่าเพราะแล้วเพราะว่าอันนี้พิเศษครับก็มีชีสแผ่นด้วยนะครับนะนี่ครับให้ดูรูปนี้ไปก่อนนี่ครับอือชีสเน้นๆผักกรอบมากชุ่มฉ่ำนะครับอยากกินต้องที่นี่เลยครับมอมทัชนี่นะครับก็มีคาร์บี้ทัฟเฟิลลองไหมลองเลยดีกว่าลองครับนี่ครับอือเน้นๆจัดไปครับคาร์บี้รสทัฟเฟิลนี่อร่อยรสของรสทัฟเฟิลจริงๆนะครับแล้วก็นอกจากเบอร์เกอร์ที่ผมทานเลยแล้วยังมีเคจังเฟรนช์ฟรายนะครับด้วยนะครับก็เบอร์เกอร์ชั้นเดียวนะครับผมต้องที่นี่ครับหม่อมทัชแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าแบบวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ